วันนี้เขาจะมีเป็นวันศุกร์นะครับเขาจะมีถนนคนเดิน <laughs> เรียกว่าถนนคนเดินแล้วหรือเปล่าซอยนิมมานซอยหกนะมีเฉพาะวันศุกร์นะครับผม ก็อันนี้ผมตั้งใจมาเดินเลย พอดีมันใกล้ที่พักด้วย ซอยหกจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแต่เดินเดินเล่นฝั่งนี้ไปก่อน มีแมคโดนัลล์นะครับมีร้านบูธ